ยังมาเด้สวัสดีครับ ลกกาพ่อพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพวกเฮาตอนเช้าๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะเช้าของวันศุกร์ สุดสัปดาห์แล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็โลกกาก่อนไปโรงเรียนเนาะค่ะนายต้นกล้าก็มาโลกกาซอยพ่อ ก่อนสิไปโรงเรียนเนาะค่ะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ6 โมง6 โมงกว่าแล้วค่ะ ก็มีเวลาฮอด7 โมงก็ไปอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวไร่สาวนา อะพ่อแม่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดยากคือเดะพ่อแม่พี่น้องเนาะปีนี้เนาะ ผู้ลางคนก็ว่าหว่านไว้น้ำก็มาท่วม แต่ของพวกเราก็ท่วมคือกันพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ดำเอาเนาะค่ะเนาะไร่หนึ่งยาวอาดลาดอยู่พู้นหน้าฝายพู้น เปงน้ำบ่ตกก็เลยเน่าบ่เกิดซ้ำพ่อแม่พี่น้อง แนวฝนก็เร่งคักเร่งแน่เนาะปีนี้ก็ได้ ตกก็ตกบ่ทั่วฟ้าอีหลีละฝน ทางหนึ่งน้ำจะว่าล้นเฟะๆทางหนึ่งก็บ่ตกก็มี บรรยากาศอยู่ทุ่งนายามมื้อเช้าตอน6 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิอากาศดีอยู่ติพ่อแม่พี่น้องบ่มีแดดดอก การรินแซงแซะแซงแซะเบิดมื้อก็ยังดีอยู่เดะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไคก็แดดอยู่แดดก็เฮ็ดเวียกบ่ได้เลย ร้อนแดด นั่นเด้ก็ได้หลายมัดแล้วเด้ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ตื่มกันหลายมัดตัวไคก็พอหลกผู้เดียว เพิ่นมีแนวอยากได้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลยหมั่นเฮ็ดเวียกซอยพ่อ แม่นบ่ แม่นบ่ยิ้มปุ้ยๆมีอยากได้หยังน้อมีแนวอยากได้หยังน้อนี่นายกาคือมันแต่เนาะ เลิกเรียนมาก็ดำนาเจาะๆยิ้มปูยิ้มปุยมีแนวอยากได้ โอ้ได้เสียกยาวกว่าเก่าติจัมโบ้ <laughs> มึนเงียบๆเนาะเพิ่นนี่ ขี้ดื้อใหญ่นี่ เอาเจ้าเจ้าต้นกล้าเดี๋ยวก็ได้ไปอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนแล้ว อีกจัก10 นาที จัก10 นาทีก็ขึ้นไปหาแต่งตัวกินข้าวไปโรงเรียน สั่นแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่บ้านก็เอา ชีวิตประจำวันตอนเช้าๆมาฝากทุกคนเหมือนเดิม พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนากราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ